และผู้ท้าชิงท่านหนึ่งนั่นก็คือ ไมนัส เฮ้ยก็มาเลยครับผู้ มาเลยไม่ไงฮุกซ้ายหมัดขวา โอ้ยโอ้ย โอเคงั้นยังไว้แค่นี้ก่อน โย่สวัสดีครับท่านผู้ชม หลายคนเคยขอเกมนี้ผมใช่ไหมครับทำตามสัญญาอยู่แล้วครับผมและในวันนี้ผมก็มีไมค์แล้วครับ นะครับผมก็มีไมค์แล้ว แล้ววันนี้ผมก็จะมาสอนโหลดนะครับ ถามว่าจริงๆผมแนะนำเป็นเกมแท้ซะมากกว่านะสำหรับคนที่อยากเล่นนะ แต่ว่า สำหรับคนที่ไม่มีงบแล้วก็ แบบมีคอมแต่ไม่มีเครื่องคอนโซลเอาไว้เล่น แต่ก็อยากเล่นไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะสอนโหลดนะครับสำหรับ สายแบบสายเกมเถื่อนด้วยกันนะ <laughs> จะผิดกฎหมายไหมเนี่ย เอ้า <laughs> หลุดต่อหน้าเลย ปกติมันไม่เคยหลุดนะครับ อันนี้มันหลุดเพราะว่ามันผิดพลาดอะไรสักอย่างนะครับ มันแก้ได้นะครับ อันนี้มันหลุดเป็นเรื่องปกติของโปรแกรมนะครับ และนี่นะครับที่ผมใช้ และนี่ที่ผมใช้เล่นนะครับผมก็คือโปรแกรมนี้นั่นเองครับ นี่เลยครับผมมันออกชื่อเสียว่าซิมมี่อะไรสักอย่างนะครับ ผมใช้โปรแกรมนี้ในการเล่นนะ ก็วิธีโหลดก็ไปดูกันเลยครับผม สำหรับหลายคนที่ขอมานะผมก็อยากทำนะ แต่ว่าผมไม่มีไมค์นะครับ ตอนนี้มีแล้วนะ ไปเอาวิธีโหลดนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เข้ามาใน Google นะครับ แล้วก็พิมพ์ตามนี้เลยนะครับผม เห็นไหม พอพิมพ์เสร็จนะครับ กด Enter เข้ามาที่เว็บแรกเลยครับ กดเข้ามาปั๊บปั๊บปั๊บ ให้เรานะครับ สังเกตล็อตแรกเลยนะครับผม ก็คือมันจะเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วมั้ง โอเค แล้วก็กดที่ตรงนี้นะครับ เนี่ยฮะ ไฟล์แรกเลยครับ กดปั๊บมันก็จะโหลดนะครับ ปั๊บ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  แล้วต่อไปเราก็จะได้เป็นไฟล์นี่ครับ อันนี้ก็คือเดี๋ยวสร้างมาเป็นโฟลเดอร์ใหม่ดีกว่า เราก็จะได้ไฟล์นี้มานะครับผม และอีกคนว่า เอ้ย แล้วไฟล์สีขาวเนี่ยทำไมผมไม่มี อันนี้คือตัวเกมครับผม เดี๋ยวผมจะบอกว่าโหลดยังไงก็ ผมไปหาโหลดตามเว็บมา ตอนนี้คือผมยังไม่รู้เลยว่าตัวเองไปเอาไฟล์เกมที่มาจากไหนนะ ก็ลืมไปแล้ว เพราะว่ามันนานแล้วครับผม ก็มีลืมมันบ้างนะ ตอนนี้ผมก็เลยบีบอัพไฟล์ใหม่ก็เลย ผมว่าการที่แบบแชร์เกมเถื่อนอย่างนี้จริงๆ จริงๆแล้วท่านผู้ชมต้องไปหาโหลดเกมเอาเองนะครับ ผมว่ามันน่าจะผิดกฎหมายแหละ แต่ว่าไม่เป็นไรครับผม ยอมผิดกฎหมายเพื่อทำให้คนดูได้เล่นกันนะสำหรับคนที่ไม่มีเครื่องคอนโซลเหมือนกันนะครับ ก็ผมก็จะทิ้งลิงก์นี้ไว้ให้นะครับ ลิงก์นี่แหละครับ เป็นลิงก์ตัวเกมนะครับ แล้วก็กดที่คำว่า บันทึกหรือว่าดาวน์โหลดนะครับ กดปั๊บ เราก็จะได้เป็น ไฟล์นี้มาทันทีเลยครับผม โอเค เรามาสู่ขั้นตอนการวิธีเข้าเล่นกันดีกว่า มันง่ายสักยิ่งกว่าปอกกล้วยครับผม ก็คือคุณก็ต้องแตกไฟล์ครับ แน่นอนนะ ถ้าไม่แตกไฟล์ก็คือเล่นไม่ได้ฮะ โอเคครับแตกไฟล์เสร็จนะครับ เรากดเข้าไปเลยนะ มันจะมีอยู่แค่2ไฟล์นี้นะครับ วิธี ก็คือเราก็กด double click เข้าไปเลย พอเป็นแบบนี้เสร็จนะครับ เราอย่าเพิ่งเข้านะครับ กดกากบาทปิดไปก่อนนะ โอเค แล้วขั้นตอนต่อไปเนี่ยจะเป็นการตั้งค่านะครับ บางคนคอมแรง บางคนคอมอาจจะรุ่นเก่านิดนึง เวลาเล่นก็อาจจะแหลกนะ ก็ เข้ามาตามนี้เลยครับ ตั้งค่าตามผมเลยนะ ก็ของบางคนเนี่ยพอกดเข้ามามันก็จะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมครับ เป็นประมาณนี้เลยนะ และเดี๋ยวนะครับ ผมจะทำการ แจกไฟล์นี้ไปนะครับ ก็บางคนนะ อันนี้สำหรับคอมสเปคกลางๆนะครับ ผมก็จะแจกไฟล์นี้ไปนะ คุณก็ทำการนะ เดี๋ยวผมคัดลอกก่อนเนี่ย อันนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้โหลดเหมือนกันนะครับผม ไปโหลดกันด้วยนะ ก็วิธีโหลดก็คือเดี๋ยวผมจะทิ้งให้เป็นเหมือนลิงก์นี้อีกลิงก์นึง แล้วก็ไปกดดาวน์โหลดกันมา และเดี๋ยวนี้แล้วผมเดี๋ยว โอเคสมมุตินะ เราโหลดปั๊บ นี่ได้ไฟล์นี้มา ให้ทุกคนนะครับ กดคัดลอก แล้วเอามาวางเลยครับผม วางเลยครับ แล้วกดแทนที่แฟ้มเลยครับ บางคนอาจจะเป็น Windows 11 นะครับ อันนี้ต้อง อาจจะต้องหาวิธีแนวทางกันเอาเองนะ แต่ว่ามันไม่น่ายากหรอกครับ แต่ว่าของผมเนี่ยเป็น Windows 10 Windows เก่าเลยนะ น่าจะหมดไปแล้วมั้ง น่าจะ แล้วเป็น Windows เถื่อนด้วย <laughs> โอเค กดดับเบิลคลิกเข้าไปเพื่อตรวจสอบครับ นี่ครับ เป็นไง ของทุกคนจะขึ้นเหมือนผมไหม โอเค ถ้าขึ้นเหมือนกัน ถ้าใครไม่เหมือนกัน ให้ตั้งค่าให้เหมือนกันนะครับ ผมจะบอกเฉพาะจุดที่สำคัญนะ ก็คืออันนี้เลย อย่างแรกเลยครับ ปรับให้เหมือนกันเลยครับ โอเคนะ ปรับให้เหมือนกันเลยนะ ผมจะค่อยๆเลื่อนแล้วมาดูตรงที่คำสั่งครับว่า CPU ครับผม ให้ทุกคนใส่เป็นอันนี้ไปเลยนะ โอเค ใส่ตามผมไปเลยนะครับ ใส่ตามผมไปเลยนะ แล้วก็บางคนถ้าอ่านอังกฤษออกนะครับ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยอาจจะเป็นอะไรสักอย่างเนี่ยครับ อันนี้ผมก็ไม่เก่งอังกฤษ อันนี้ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยผมอ่านแค่ว่าผมเอามันคือเหมือนกับเปิดนะครับ อันนี้เหมือนกับเปิดฟังก์ชันอะไรสักอย่าง อันนี้เหมือนเรากำลังตั้งค่าอะไรมันอยู่นะครับผม ก็ถ้าใครอ่านอังกฤษออกก็เอาไปแปลแล้วก็ ให้เขียน false นะครับ แทนที่ true ไปเพื่อปิดมันนะครับ เพื่อถ้าบางคนเล่นแล้วมันยังแหลกนะครับ แต่อันนี้คือผมรับประกันความลื่นแล้วนะ ก็ ตั้งค่าตามผมได้ลื่นๆนะครับ ผมไม่ได้ไปปรับอะไรให้มันสูงมากครับ ผมก็คอมสเปคกลางเหมือนกันนะ ก็ปรับตามกันเลยครับ ปรับนู่นปรับนี่ อันนี้นะครับ อันนี้ต้องใส่เป็น-1นะครับผม ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ตอนผมใส่เป็น0เนี่ย ผมก็เคยลองใส่เป็นเลข0เลยนะ ใส่เป็นเลขอื่น ผมไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่ามันเหมือนเล่นไม่ได้ครับผม แหลก แล้วก็บวกกับอะไรสักอย่างนี่แหละ มันเกี่ยวกับเซฟเกมด้วย ผมก็เลยต้องกลับมาใส่-1นะ อันนี้ก็ตั้งค่าไปตามๆมาฮะเนี่ย ตั้งค่าตามเลยครับ ใครที่มัน บางสิ่งบางอย่างเนี่ยครับ การตั้งค่าพวกนี้ก็ แค่ดูว่ามันตรงกันหรือเปล่า แต่จริงๆมันก็ ตรงนะครับ เพราะว่าผมให้ คัดลอกจากไฟล์ผมนะ จริงๆทุกคนไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรแต่แค่ เข้ามาเช็คกันหน่อยก็ดีนะครับผม อันนี้ full screen อันนี้อ่ะพออ่านออกอยู่ก็คือเต็มหน้าจอเลยไหมอะไรอย่างงี้ก็ไม่เป็นไรฮะเราก็ ปิดไปเลย ปิดไปเลยก็ได้ ไม่ต้องเปิดหรอก นี่ครับผมจะอธิบายสำคัญเรื่องหนึ่งอันนี้คือค่าความละเอียดของภาพนะครับ ใครที่ คือ lag แล้ว lag นะเล่นเกมแล้ว lag ให้เข้ามาตรงนี้นะครับ เปลี่ยนนะ ให้ลบด้านหลังตรงนี้ออกไปนะ เนี่ยคุมตรงนี้แล้วก็กดลบเลย แค่นั้นแหละ แล้วกด save กดลบ แล้วก็กดบันทึกไป โอเค แล้วมันก็จะทำให้คอมลื่นขึ้นนิดนึงนะครับผม เข้าใจตรงกันนะ โอเค แล้วก็ต่อไปเป็นการตั้งค่าการ์ดจอนะครับ แน่นอนสมัยนี้คุณต้องมีการ์ดจอ ถ้าคุณไม่มีคุณก็ไม่สามารถเล่นเกมได้แล้วนะครับ คุณต้องมีนะครับ ก็คืออย่างแรกนะครับ ก็จริงๆไม่ต้องอะไรมากก็ตรวจดูนะครับว่าตรงกับผมหรือเปล่านะครับ สังเกตนะครับ ผมจะบอกจุดสำคัญนะ อันนี้สำคัญเหมือนกัน ก็คือเข้ามาในหมวดหมู่ของ GPU นะครับ เลื่อนลงมานะ บางคนกดเข้าไปแล้วเกมเด้งเหมือนของผมเมื่อกี้เลยนะ มันเด้งเพราะว่าไอ้ตรงนี้ฮะ เรา บางคนอาจจะเป็นนู บางคนอาจจะเป็นแบบว่าอะไรสักอย่าง อาจจะเป็น ANY อะไรเงี้ย แต่ทางที่ดีผมให้ลบนะฮะ ให้ปล่อยให้เป็นช่องว่างอย่างนี้ครับ แต่ถ้าใครยังหลุดอยู่นะ ให้เขียนเป็นANY นะครับ ก็คือ นี่ครับ ให้เขียนเป็นแบบนี้ ถ้าใครหลุดบ่อยๆนะ ถ้าเข้าเล่นไม่ได้ แต่ถ้าใครที่เขียนแบบมี ANY อย่างเงี้ย แล้วมันหลุดให้เข้ามาลบ โอเค แล้วก็อันนี้นะครับผม อันนี้จะเป็นแบบพวก เดี๋ยวผมจะพามาปรับอีกทีนึงนะครับ ก็ อันนี้ครับ เดี๋ยว พวก HUD อันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับผม อันนี้ก็เป็นการตั้งค่านะ ที่ผมดู Memory Video เดี๋ยวนะ ผมตอนแรกมันก็แหลกครับ ผมก็เข้ามาปรับการตั้งค่าอะไรต่างๆนานานะ ก็หายแล้วครับ อันนี้เดี๋ยวนะ โอเคครับ เหมือนไม่มีอะไรละ เรากดปิดไปได้เลย อันนี้ผมแค่เข้ามาพาท่านผู้ชมเช็คเฉยๆโอเคครับผม พอเช็คแล้วมันผ่านแล้วใช่ไหมครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ ต่อจอยนะ อย่างแรกจะเล่นเกมนี้ได้ คุณต้องมีจอยนะครับ แต่จะใช้คีย์บอร์ดก็ได้ แต่ ต้องไปหาวิธีการตั้งค่าเองนะ อันนี้ผมจะเอาเป็นจอยนะครับ จอยที่ผมใช้ก็ จะเป็นนี่ครับ นี่ครับ เป็นโปรแกรมจอย PS4 นะครับ มันเป็น <laughs> PS4 เถื่อนนะ 300 กว่าบาทนะ ใน Lazada สั่งกันใน Shopee สั่งกันได้ครับ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยจะได้ใช้ของแท้เท่าไหร่ใช้แต่ของก๊อปนะกำไรมันไม่มีนะครับเงินมันไม่มีเท่าไหร่ นะฮะก็ทำการเชื่อมจอยนะเชื่อมจอยเสร็จแล้วก็ อันนี้ก็ปิดไปได้เลยนะครับ ขอปิดนะแล้วก็กดทำการนะครับ ลืมครับผม ให้ลากตัวเกมเข้ามาครับ ลากตัวเกมใส่แล้วครับ ตัวเกมมาแล้ว วิธีเล่นก็คืออย่างนี้ครับปั๊บนะ อันนี้เราก็ ไม่ต้องไปปรับอะไรมาแล้วครับผมแล้วก็ อันนี้เหมือนจะต้องปรับไหมผมจำไม่ได้นะแต่ว่าไม่เป็นไรครับผม กด Open นะ แล้วให้เข้าไปเลือก ที่ไฟล์เราดาวน์โหลดเกมไว้นะตรงไหนคือผมอยู่ที่ดาวน์โหลดอยู่ที่โฟลเดอร์ใหม่นะครับ โฟลเดอร์ใหม่ อันนี้ โอเคกดเข้ามา แล้วเห็นตัวเกมไหมครับ กดเข้าไปครับผม กด F11 เพื่อให้มันเต็มหน้าจอนะครับปั๊บ เรียบร้อยแล้วครับ นี่คือเล่นได้นะ เดี๋ยวผมเล่นให้ดู เห็นไหมครับเล่นได้ตามปกติเลยนะเห็นไหม แล้วก็เดี๋ยวมันจะมี เซฟเกมนะครับ อาจจะมี <laughs> หน่วงๆกระตุกแล้วก็จะมีเซฟเกมเซฟตัวเต็มนะครับอันนี้ก็นะครับอันนี้ ไม่ใช่ตัวเกมที่ผมเล่นตามปกตินะครับ อันนี้อาจจะหลุดแล้วหรือเปล่านั่นไง <laughs> หลุดจริงๆด้วยครับผม มันมีหลุดอยู่2สาเหตุก็คือสาเหตุตอนที่เราเข้าเกมครั้งแรกมันจะหลุดเป็นปกติธรรมดาครับผมแล้วพอเข้าครั้งที่2มันก็จะไม่หลุดนะ แต่ว่าเราก็กดออกไปก่อนถ้ามันหลุดนะโอเคให้เข้ามาตามผม ปั๊บเลื่อนลงมาเลื่อนลงมา หาหัวข้อคำว่า GPU นี่ อย่าข้ามนะครับผมเห็นไหมมันจะเขียนมาให้เราเห็นปะ เรากดลบไปเลย กดลบไปเลยครับผม กดบันทึก กดออก โอเค แล้วกดนี่ครับ หรือถ้าใครแหลกนะครับให้เปลี่ยนจาก ANY ให้เป็น one cat นะครับพิมพ์เป็นไหมครับเนี่ย one cat นะปกติคนเล่นเกม PSP ก็น่าจะรู้จักคำว่า <laughs> one cat นะ แต่ถ้าใครไม่รู้เดี๋ยวผมบอกนะครับก็มาคอมเมนต์กันได้เลยเดี๋ยวผมบอก กดเข้าไปเหมือนเดิมครับ แล้วกด F11 เพื่อเต็มหน้าจอ เข้าเกมเล่นได้ปกติเดี๋ยวผมเล่นให้ดูสักเกมนั่นครับ ส่วนเรื่องตัวละครเนี่ยแน่นอนครับบางคนอาจจะ แรกๆเอาว่าพี่ทำไมของพี่มันมีหลายตัวให้เล่นยังแล้วทำไมของผมมันมีแค่ไม่กี่ตัวเองนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาสอนคลิปนี้เนี่ยจะสอนโหลดก่อนนะผมเพราะมันสลับซับซ้อนกันมากนะครับโอเคเข้ามาก็จะเป็นอะตอมเลยนะครับกดเข้าไปเขาว่า Match Mode นะครับวิธีเล่นนะเกิดแบนแรก แล้วคุณเลือกที่คำว่า Multiplayer นี่ครับผม มันก็จะมีตัวให้คุณเลือกเล่นนะครับ ก็ วิธีเปลี่ยนด่านก็ <laughs> จะเป็นกด R นะครับ R1 นะอ๋ออันนี้เปลี่ยนเหมือนจะเปลี่ยนไม่ได้นะ อันนี้เหมือนจะเป็นตัวเกมเปล่าๆนะครับ คุณก็อาจจะต้องไปเล่นเนื้อเรื่อง เก็บฟาร์มสำหรับสายเนื้อเรื่องนะครับ ก็ไปเล่นเนื้อเรื่องกันได้ มันก็จะมีแบบเป็นโหมดเป็นด่านเนื้อเรื่องให้เล่นอยู่นะครับ อันนี้ก็ วิธีเล่นกับเพื่อนนะ อันนี้เราก็สามารถเล่น2คนได้นะครับ ถ้ามีอีกจอยนึงก็ต่อกันได้นะ เดี๋ยวผมจะเล่น อันนี้เหมือน ผมยังไม่ได้ไปตั้งค่าเลยมันมากเนี่ย โอเคครับ เราก็กดเลือกไปแล้วผม โอเคนะ อะตอมกับซุดแล้วกัน อันนี้โนซิบอย อันนี้เหมือนซุดเขาจะล็อกนะ เหมือนเราต้องไปเล่น quest ทำภารกิจอะไรก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมมาสอนนะ มาแล้วครับผม นี่โชว์เต็ปเต้นสักหน่อย โนลีซีบอย เสียงเมี่ยงนั่นเองครับผม ใครจำได้บ้าง ผมนี่ชอบมากเลยตัวโปรดมากเลยนะครับ นี่ครับผมเล่นได้ปกติเลยนะ นี่ครับ การ เฮ้ยชุบ มา เข้ามา นี่ไง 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 มึนมึน นี่ไง นี่ไงครับ เวลาเล่นก็อย่าลืมสังเกตหลอดแดงด้วยครับ คือหลอด stamina ของเรานะฮะ มันจะมีค่าหลอดค่าเหนื่อย อันนี้กันไว้ก่อน ตั้งวงเฮ้ย ปั๊บ ปั๊บ อ้าว ยังไม่ทันเท่าไหร่ ล้มซะแล้ว โอเคครับ ก็ <laughs> สอนแค่นี้แหละครับ ก็ไปมันกันในเกมเอาเองนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าใครที่อยากได้ตัวละครครบ รอติดตามคลิปหน้าด้วยครับ ดูแล้วอย่าลืมช่วยกันกดติดตามด้วยนะครับ เพราะรู้สึกว่า คนดูหายไปไหนเนาะ ก็ไม่เป็นไรครับ สำหรับวันนี้ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผม ที่เข้ามารับชม ปรี